สวัสดีอาจารย์สมเกียรติครับ
สวัสดีครับคุณนพจักร
ครับ ปกติจะอยู่ที่ปากช่องมากกว่าใช่ไหมครับ
คือตั้งแต่ปีที่แล้วหลังจากที่ ไม่ทำงานหรือไม่มีงานทำก็แล้วแต่นะครับก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำงาน ตั้งแต่ กลางปีที่แล้วก็เลยไปอยู่บ้านที่ปลูกไว้ตั้ง8ปีละที่ปากช่องส่วนใหญ่ผมก็จะไปอยู่
ครับ
วันหยุดวันสุดสัปดาห์สมัยก่อนที่เราทำงานเยอะๆตอนนี้ไม่มีงานแล้วก็เลยจะไปอยู่ที่นั่นเป็นหลักเลยนานๆเข้ามากรุงเทพทิ้งหรือที่บ้านนี้ที่อยู่เมืองทองธานีปากเกร็ดนะ
แบบนี้แปลว่าคงจะไม่ค่อยได้เห็นอาจารย์ขึ้นเวทีไปอีกสักพักหนึ่งครับ
จากนี้ไปก็จะดูจังหวะมีบางเรื่องที่ผมคิดว่า พูดได้แล้วก็มั่นใจว่าจะเป็นประโยชน์เห็นความบกพร่องของรัฐบาลเรื่องการต่างประเทศผมคิดว่าเรื่องอาเซียนเรื่องพวกนี้มีประเด็นเยอะที่จะเล่าให้ฟังได้
เพราะฉะนั้นแฟนๆก็ไม่ต้องใจหายไป เพราะว่าพูดว่าจะกลับบ้านไม่ได้ว่า จะไม่ขึ้นเวทีกปปส.แล้ว
คือผมก็ไม่คิดผมมีแฟนอะไรนะครับผมขึ้นเวทีเมื่อผมมีประเด็นที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ครับ
จะได้เข้าใจถึงความไม่ดีหรือว่าทุจริตคอร์รัปชันหรือความบกพร่องของคุณทักษิณและคณะรัฐบาลซึ่งมันก็มีอยู่เยอะแต่เราจะต้องเรียบเรียงให้มัน สมเหตุสมผลที่จะขึ้นนำเสนอในรูปแบบของผมนะครับ
ครับ เรื่องของการร่วมกับ กลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับ จุดที่น่าสนใจคือเมื่อสัก ปี 55 ตอนนั้นมีการชุมนุมสื่อมวลชนเรียกกันว่าม็อบเสอ้าย ครั้งนั้นอาจารย์สมเกียรติทวีตข้อความหนึ่งในตัวอย่างนะครับ มาชุมนุมกันเรื่องอะไรหรือครับ เดือดร้อนเรื่องอะไร ถ้าไม่รู้ว่ามาชุมนุมเรื่องอะไร ก็ไม่รู้ว่าจะยุติการชุมนุมด้วยเหตุใดอันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างข้อความ
ครับ
คำถามคือว่าถึงจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยผ่านมาประมาณ1ปีกว่า อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปครับ จากวันที่อาจารย์ไม่เข้าร่วมมาเป็นเข้าร่วมมาครับ
คือเอาเรื่อง มวลชนกลุ่มเล็กของที่เรียกว่าเสอ้ายก่อนนะครับหรือมวลชนทั่วไปที่ผมเคยเห็นเนี่ยรวมทั้งมวลชนเสื้อแดงด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งเสื้อเหลืองในอดีตเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าเขาบอกให้มา ก็มาคือเป็นการจัดการมวลชน
ครับ
แล้วจะเลิกก็ไม่มีใครหือ ก็เลิก ก็แปลว่า มาตามคำชักจูง กลับตามคำตัดสินใจของผู้ที่เป็นผู้นำ แต่บอกให้มาก็มาก็ระดมกันมาก็เหมือนกับเป็นมวลชนจัดตั้งผมคิดว่ามันไม่มีหัวใจในการที่จะมาตอนนี้การเวลาที่ผ่านมาสำหรับการชุมนุมในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นการชุมนุมโดยหัวใจเนี่ย มันจะอยู่ด้วยความเข้มแข็งในหัวใจหิวมันก็ไม่ว่า แล้วมันก็อยู่ยาวได้แต่ประเด็นของมันก็คือว่าการชุมนุมต้องมาด้วยหัวใจ
ครับ
ยาวนานแค่ไหนก็อยู่ได้ แล้วก็จะเอาแพ้เอาชนะกันเนี่ยโดยหลักประชาธิปไตยผมก็ทวีตหรือว่าเขียนบทความอยู่บ่อยๆนะครับว่าในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยการชุมนุมเนี่ยมาเพื่อแสดงจุดยืนอธิบายความจริงครั้งนี้มันแปลกไปกว่าครั้งอื่นเพราะว่า มันเริ่มเหมือนกับประชาธิปัตย์ แยกตัวออกมา อย่างเป็นทางการ
ครับ
ลาออกแล้วก็มาตั้งการชุมนุมแต่ว่าพอเฝ้าดูไปเนี่ยปรากฏว่ามีคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยแล้วคิดเหมือนเราในเรื่องทุจริตคอร์รัปชันและความเลวร้ายของคุณทักษิณและคณะซึ่งปัจจุบันบัญญัติศัพท์ว่าระบอบ นะฮะทักษิณนะฮะ
ครับ
มันก็หมายความระบบการทำงานของคุณทักษิณเนี่ยมันทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็เอาประโยชน์เข้าใส่ตัวด้วยวิธีการที่อาจจะถูกกฎหมายบ้างหรือว่าสร้างระบบพรรคพวกบ้างเนี่ยผมเห็นมาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นผมคิดว่า คนที่ความคิดเห็นเหมือนผม แบบนี้มันเริ่มเข้ามา แต่ว่าถ้าโดยหลักการของการต่อต้านกฎหมายฉบับเดียวเนี่ยใช่เลยทุกคนต้องต่อต้านไอ้กฎหมายนิรโทษกรรม แต่การต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมมันก็ผ่านไป
ครับ
นะแล้วรัฐบาลเองก็ถอยแต่จริงไม่ถอยจริงอ่ะ
ฮะ
แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็แถลงผิดๆถูกๆว่าจริงๆแกอาจจะแถลงโดยตั้งใจว่าให้มันดูเหมือนถูกก็ได้เช่นแบบว่าถอนหมดแล้วทั้ง6ฉบับอะไรเนี่ย ซึ่งที่จริงมันในเชิงเทคนิคมันไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
แบบนี้มันเหมือนกับหลอกคนที่ไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยมีเลสในเสมอ ก็เฝ้าดูไปนะฮะคือผมเห็นตลอด1เดือนว่าพวกนี้ หยาบคาย
อืม
ไม่สุภาพแถมยังต่อว่าคนอย่างผม
ครับ
ซึ่งมองโลกสวย แล้วก็เป็นนักรบหน้าจอ
ฮะ
แล้วไม่เข้าไปร่วมเขาไม่ได้เอ่ยชื่อผมแต่ว่าหมายถึงคนประเภทนี้ซึ่งผมก็รู้ก็ผมคนหนึ่งละแล้วก็หลายๆคนที่เขาไม่ชอบที่ว่าไม่มาแล้วโดนด่านะฮะ โดนเสียดสีเย้ยหยันว่าไม่มาแถมยังตั้งศัพท์บัญญัติว่าเป็นพวกโลกสวย นักรบหน้าจอมันเหมือนกับการเย้ยหยันฝ่ายตรงข้าม มานั่งอ่านมหาตมะคานธีผมมีหนังสือคานธีเยอะนะเพราะว่าผมเป็นนักเรียนอินเดียแล้วก็ศึกษาเรื่อง ปรัชญาอินเดียมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็บอกเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดแล้วล่ะ อหิงสาเนี่ย ผมทั้งเรียนทั้งสอนนะครับแล้วก็ไม่ถึงกับปฏิบัติแต่ว่า สอน แล้วก็เข้าใจนะครับ ส่วนการปฏิบัติในชีวิตผมเนี่ยมันก็มีหลายปรัชญาตะวันตกตะวันออกนะครับแต่ว่าอหิงสาทางวาจาเนี่ยผมชัวร์เลยผมไม่ใช่คนหยาบคาย ใครหยาบคายกับผม ก็ปล่อยเขาไป
ครับ
ผมจะไม่มีวันโกรธนะฮะเพราะฉะนั้นก็เห็นได้เป็นจุดอ่อน จนกระทั่ง การเวลาผ่านไปเนี่ยผมก็จะตำหนิคุณสุเทพ2เรื่องผ่าน Facebook Twitter ว่า ข่มขู่สื่อมวลชน ผมก็เตือนไปหลังเวทีด้วย message นะคือ SMS ไปยังคนที่เกี่ยวข้องบอกผมไม่เห็นด้วยนะการไปคุกคามสื่อไม่ว่าเขาจะเป็นสื่อเลือกข้างไหนปล่อยเขาไปเถอะนะเพราะว่ายังไงก็ไม่ต้องไปหาศัตรูใหม่ สื่อเนี่ยมันคุมยากทุกคนเป็นอิสระนั้นเรื่องนี้ หลังจากนั้นสักหลายๆวันหน่อยสัก2อาทิตย์คุณสุเทพก็เริ่มกลับตัวขอโทษหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องคุกคามสื่อนะครับอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าคุกคาม กดดันอย่างเงี้ยแต่ผมว่าคุกคามเรื่องสื่อส่วนเรื่องความหยาบคายเนี่ยผมก็พูดเป็นระยะระยะบอกมันไม่ใช่นะครับหยาบคายนี่มันไม่ใช่วิถีต่อสู้ของผู้รักสันติ แต่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แต่ได้ยินจากการขึ้นเวทีว่าพยายามจะปราม โอเคก็ปล่อยไปแล้วก็ดูว่า รัฐบาลเนี่ยเริ่มใช้ความรุนแรงอันนี้รู้สึกว่าผมเริ่มเปลี่ยนใจละ การชุมนุมแล้วก็ใช้แก๊สน้ำตาครั้งแรกเลยผมก็ใช้ทำไมนะครับ ใช้ทำไมแก๊สน้ำตานะครับ พอใช้ปุ๊บเนี่ยเหมือนขณะที่กำลังใช้น้ำตากันอยู่ในวันที่เท่าไหร่18ที่เรา ทราบข่าวนะครับใช้ทำไม
ครับ
มันรัฐบาลเริ่มใช้ความรุนแรงผมคิดว่าเริ่มมองคนที่ประท้วงรัฐบาลนะซึ่งมีจำนวนมากนะครับนับล้านจะกี่ล้านก็แล้วแต่เนี่ยมองเหมือนไม่ใช่ประชาชน ที่ใช้สิทธิ์ในการต่อว่าต่อต้านหรือแม้กระทั่งล้มรัฐบาลเป็นสิทธิ์นะครับจะชนะหรือแพ้อีกเรื่องหนึ่งแต่มองกลายเป็นศัตรูทุกอย่างเนี่ยบริหารจัดการว่ากลุ่มเนี้ย ที่สุเทพนำเนี่ยเป็นศัตรูถ้าอย่างเงี้ยรัฐบาลไม่ชอบธรรมละแล้วก็มีประเด็นหลักๆหลายอย่างเชิงกฎหมายเช่นรัฐบาลไม่ฟังคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วก็ รัฐบาลเองก็ ไม่เคยแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กเยาวชนหรือว่าผู้ชุมนุมที่ตายหรือบาดเจ็บเนี่ยมันก็ ทำให้ผมรู้สึกว่าเทคะแนน
ถึงเวลานะ
เข้ามาทางฝ่ายกปปส.มากขึ้น จนผมคิดว่าวันสุดท้ายนะครับคุณนพจักร ที่ปิดกรุงเทพเนี่ย Bangkok Shutdown วันที่ 13นะมกราคมเนี่ย ผมก็คิดว่าผมจะเดินดู ผู้คนที่อยู่รอบๆกรุงเทพตามเวทีต่างๆที่เขาจัด7เวที จะได้เข้าใจว่าคนเหล่านี้ มีอารมณ์ความรู้สึกยังไงดูจากหน้าจอเนี่ยก็คือ ถูกตำหนิว่าเป็นนักรบหน้าจอมันรบลำบากนะเพราะว่าไม่ได้อารมณ์ใช่ไหม ผมก็เดินทางจากเนี้ยบ้านที่เมืองทองธานีเนี่ย เดินไปปากเกร็ดไปธุระ ขึ้นรถเมล์นะครับแล้วออกจากกลับมาบ้านนี่แล้วก็เดินเท้าไป เวทีหลวงปู่ ที่แจ้งวัฒนะตอนนั้นมันจะมี2เวทีเวทีของพวกสหภาพแรงงานนะฮะพวกการไฟฟ้าอะไรพวกนี้ เดินไปถ่ายรูปนั่งคุย นั่งกินน้ำที่เขาแจกฟรีบริจาคเงินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับตามจุดที่เขาทำน้ำทำอาหารให้เรากินแล้วก็ได้อารมณ์ แล้วก็ผ่านไป นั่งรถเมล์ไปลาดพร้าว เวทีลาดพร้าว แล้วก็ต่อไปอโศก ถึงอโศกตอนค่ำนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมหึมาจริงๆอโศกเนี่ยมันแน่นไปหมด แล้วผู้คนเนี่ยโห่ร้องเป่านกหวีดกรีดร้องแล้วเสียงคุณสุเทพที่ถ่ายทอดมาที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้านะครับผมเดินแทบไม่ได้เลยแล้วผู้คนแบบผมมีความรู้สึกจริงว่าอันนั้นมันของแท้
ครับ
มันไม่ใช่ประชาธิปัตย์ มันไม่ใช่พวกต่อต้านคุณทักษิณเป็นส่วนตัวมันเป็นคนอื่นที่มีปัญหาร่วมกันหลายเรื่องมารวมกัน วันนั้นผมจะมีความรู้สึกว่าผมเข้าใจแล้วนะครับ ผมจะกลับขึ้นรถไฟฟ้ากลับไปราชประสงค์ แล้วจะลงก็ไม่ได้กว่าจะขึ้นเนี่ยก็โหแบบ 3-4 รอบอะรถมาแล้วคนแน่นมากเลยมันปทุมวันก็ลงไม่ได้ลุมพินีไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ไปก็เลยกลับมาอนุสาวรีย์ แล้วก็ สังเกตอนุสาวรีย์สักพักหนึ่งแล้วขึ้นรถตู้กลับบ้านวันนั้นแหละครับทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเราจะต้องคิดและเขียนอะไรมากขึ้นแต่ไม่ขึ้นเวที
ครับ
จนกระทั่งพักหนึ่งมีเด็กผู้หญิงที่ เจ้าที่ผู้หญิงนะครับที่ก็อยู่หลังเวทีเขาก็ประสานงานมาเขาบอกเห็นอาจารย์เขียนในทำนองที่เป็นบวกมากขึ้น <laughs> ก็หนูก็จะเชิญอาจารย์ ขึ้นเวทีอโศกนะครับอันนี้ก็ คนที่ประสานนี่รู้สึกจะเป็น ลูกสาวคุณปองพลนะครับ
ครับ
อดิเรกสารผมบอกโอเคผมไม่ค่อยพร้อมนะผมปอดผมไม่เคยขึ้นเวทีแบบนี้แล้วกลัวจะเสียคนนะคือขึ้นไปแล้วก็จะโยโย่ปลุกแล้ว
ฮะ
ผมก็จะต้องระมัดระวังตัวผมก็นั่งคิดอยู่แล้วบอกโอเคเดี๋ยวผมขอเขียนบท
ครับ
ค้นคว้านิดนึงแล้วก็ขึ้นครับ
ก็เป็นที่มาของการขึ้น
อันนั้นก็จะเป็น <laughs> ครั้งแรกที่ขึ้นนะครับวันที่23 มกราคม
ปราศรัยครั้งแรก 23 มกราคมนะครับอาจารย์ขึ้นเวที
ครับ ครับใช่
ส่วนที่ ผมชอบมากความจริงเป็นการปราศัยที่ พูดตามตรงผมดูกปปส.มาตลอดก็เป็นการปราศัยที่ผมชอบที่สุด
อ่า อืม อืม
ครั้งหนึ่งนะครับที่ขึ้นบนเวทีนั้นส่วนที่น่าสนใจอาจารย์พูดว่านักอหิงสาตามแบบมหาตมะคานธีที่แท้จริงต้องเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรชิงชังการกระทำของศัตรูแต่เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร
อืม ครับ
ถ้าเราชนะการปฏิรูปประเทศไทยคนเสื้อแดงจะต้องเข้าใจ
อืม
กลับมาเป็นมิตรกับเรา เราจึงจะอยู่เป็นพลเมืองดีด้วยกันได้อาจารย์จะสื่อสารยังไงให้มวลชนกปปส.ที่ไม่น้อยยังชิงชังแล้วก็เกลียดชังเสื้อแดงอยู่ให้เข้าใจนะครับ
อืม คือหลังจากวันที่ขึ้นเวทีอโศกแล้วพูดเรื่องนี้ ในท่อนหลังของคำปราศัยของผมเนี่ยซึ่งไม่ละเอียดนักหรอกแต่ว่าคล้ายๆเป็นเด่นๆไฮไลท์ แล้วผมก็ไปพูดเรื่องอื่นอีก 2-3 ครั้งนะครับแล้วก็วกกลับมาพูดอีกทีละเอียดมากนะครับเมื่อวันแห่งความรักเนี่ยประมาณนี้นะวันที่16แล้วกันวันที่15 16เนี่ย14ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่15 16เนี่ยผมก็เอาอหิงสา มาแท้ๆเลยแบบดูฟังไม่สนุกเลยเหมือนบรรยายวิชาการนะฮะก็คือที่เวทีหลวงปู่ที่แจ้งวัฒนะแล้วก็เอาบทเดิมเนี่ยไปปรับให้เข้ากับ เวทีที่ราชประสงค์นะครับ ผมคิดว่าต้องพูดบ่อยๆนะโอเคในแง่ของ Impact หรือผลกระทบเนี่ย ผมยอมรับตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลกระทบอะไรผมอยากทำให้มันผ่านเพราะมันปอดอะใจไม่ค่อยกล้าใจสั่นๆเวลาขึ้นเวทีกลัวจะพูดผิดบ้างอะไรบ้างแล้วก็ยังไงก็ต้องอ่านนะชีวิตของการเป็นผู้ปราศัย ในนามนักการเมืองทั้งหลายในโลกที่เจริญแล้วเนี่ยเขาไม่ปากเปล่ากันหรอกนะผมก็เรียนมาทั้งนั้นก็ทดลองระบบที่เรียนมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าวันแรกเนี่ยที่อโศกเนี่ย วันที่ 23 มกราคมเนี่ยมันมีผลกระทบในเชิงบวกผู้คนก็เห็นด้วยกับหลักอหิงสาทางกายวาจาและใจ แล้วก็ คุณสุเทพและคณะที่ขึ้นเวทีก็เริ่มปรับ ผมเพียงแต่อธิบายให้ประชาชนที่มาชุมนุมกันเข้าใจส่วนผู้นำหรือแกนนำของกปปส.อาจจะฟังอยู่บ้างก็ได้ว่าให้เข้าใจว่านี่คืออหิงสาจริงๆ 100% ที่เกิดจากวิธีคิดวิธีทดลองปฏิบัติของมหาตมะคานธีที่เน้น พลังแห่งความจริงหรือว่าพลัง เขาเรียกว่าพลังแห่งสัตยะนะฮะ เป็นพลังแห่งจิตวิญญาณหรือ soul force นะครับ อันนี้เป็นอาวุธคือความจริง เสร็จแล้วสู้แบบสงบเนี่ยกายวาจาและใจ
แบบนี้นี่อาจารย์ให้คะแนนความอหิงสาของกปปส.เท่าไหร่ครับ
มี ผม
ถ้า0 เต็ม
ว่าได้แค่ทางกาย
ครับ
ได้แค่ทางกายถ้าแบ่งเป็น3ส่วนก็จะเป็น30 30 30นะแต่ว่าผมคิดว่าให้ทางกายสูงหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องการบาดเจ็บล้มตายใช่ไหมสมมติว่าให้ตรงนั้นเนี่ย 60%
ครับ
นะที่เหลือวาจากับใจเนี่ยใจวัดลำบากใช่ไหมก็เอาให้20 20เพราะว่าถ้าใจร้อนใจแรงเนี่ยวาจามันก็แรงอยู่แล้วมันสะท้อนก็เอาเป็น60
ครับ
40วาจาใจนะครับเพราะฉะนั้น40เนี่ยยังทำไม่ได้เท่าไหร่นัก คือถ้าอธิบายแบบบริสุทธิ์จริงๆแบบที่มหาธรรมคานธีพูดให้ร้ายแบบเสียดสีก็ไม่ใช่นะ
ครับ
ไม่ใช่เลยนะครับ
อืม
ไม่ต้องนับไออีมึงนะฮะแล้วก็สร้อยคำที่ตามมา เสียดสีเย้ยหยัน ไอ้โทษนะไอ้ลูกหมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ
ฝั่งกปปส.เขาก็จะบอกว่าก็ในเมื่อฝั่งนั้นเขาก็ปลุกเร้าเขาก็ใช้ความรุนแรงมาเรายังจะต้องอหิงสาจะต้องอดทนอยู่อีกเหรออาจารย์จะอธิบายยังไงครับ
ก็ผมก็อธิบายไปแล้วบนเวทีครั้งหลังสุดนะครับ
ครับ
ที่เราประสงค์บอกว่าคนไทยก็คงทำไม่ได้หรอก คนอินเดียก็ใช่ว่าจะทำได้
อืม
ในที่สุดอินเดียมันก็กลับมาแรงมหาตมะคานธีถูกยิงตายอ่ะ
ครับ
คาที่เลยนะครับถูกยิงตายคาที่แต่ว่าท่านก็ประสบความสำเร็จนิดเดียว
อืม
นะในเชิงสร้างเอกราชให้กับอินเดีย